กู โอ้โห โอ้ย เงา ไม่ขี่ม้าไม่ได้ อย่า อย่าให้มันหาเจอ หากเจอจะไม่มีวันหนีพ้น เจ้าไม่มีทางสัมผัสมันได้ เพมจะหล่อนไปไหนเนี่ย แล้ว โอ้โห แผนที่ไปซักไกลเลย มีรอยเลือด มึงกล่าวเหรอ มึงใครอ่ะ ไปดิ เฮ้ย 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 เหี้ย โอ้โห พี่ชายหยุดก่อนหยุดก่อน กูฝึกแพรรี่มาครับ กูฝึกแพรรี่มา โอ้ยพี่พรพี่พร อย่ามา เฮ้ย กูไป กูไปกดพรดีกว่า กูไปกดพรดีกว่า ขากูสั่น ขากูสั่นจริงๆ เกมผีผมไม่สู้ชโลกับเกมผีก็สุดละ นั่นไง นั่นไง เจอแล้ว เจอแล้ว โอ้โห โอ้โห กี่ตัว กี่ตัวน่ะ ชิบะ โอ้โห พวกกูโอ้โห เด้ง นั่นแหละ โอ้โห ให้กูแบบ โอ้โห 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 ให้กูแพ้ลิ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยจ้ะ โกโก้แพรรี่ไม่ทำอะไรเลย โอ้โห โอ้โห เออ เลิกกู แพรรี่มึงให้ได้ กูจะตายไปสิบรอบ กูจะฆ่ามึงให้ได้ โอ้โห แพรรี่ไม่ได้อีกแล้ว โอ้โห อืม โอ้โห แพรรี่ไม่ได้อีกแล้ว โอ้โห โอ้โห ดูด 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 โอ้โห โอ้โห ได้แล้ว โอ้โห โอ้นั่นกินนั่นอะไรวะน่ากว่าจะแพรรี่มาได้นี่กูเหงื่อซกเลยเฮ้ย ให้กูดับกระหายในการที่กูได้เนี่ยเอาดีครับทำอะไรครับ ไปดีกว่ากูกูกลัวมากเลยอ่ะ เฮ้ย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 นั่นแหละ เฮ้ยโอ้โหเบิงคลั่ง เฮ้ยจ้า โอ้ไม่ทัน โอ้ดูดกู เฮ้ยเดี๋ยวนะครับ โอ้ยังโอ้โหดูดดูดโอ้โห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 ดูดเป็น เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าอ๋อ มึงกับกูเจอกันไม่มีอ้าว อย่างนี้ฆ่ามันได้ก็สบายดิอ้าวมาร้อยรอบกูก็ยอม ให้กูโหผิด โอ้ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว ก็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  อ้า ลุกขึ้น โอ้โห ชายโอ้โหพี่ชาย สวัสดีครับพี่ชาย เฮ้ยโอ้โหกดผิดชีวิตเปลี่ยน โอ้โอ้โอ้เกือบ อ้าว เฮ้ยมาไวจังพี่ เอ้ยโอ้โห บาข้างแพนด้าข้างแพนด้าข้าง เฮ้ยเดี๋ยวนะ กดช้าเกินไป โอ้โหดูดดูด เดี๋ยวโอ้โห อีกแล้ว ไม่มีโอ้โหไม่มีอะไรเลยให้กูข้างกันนะ อ่ะไม่ไม่มึงกับกูจะตายแล้วกันนะ อ้าว อือหือ อือหือ
เจ็บใจคนรักโดนรังแก
เดี๋ยวเดี๋ยว กูยอมมอบเลย พี่ชายครับพี่ชายครับมึงมีกี่ตัวครับพี่ พี่มึงมีกี่ตัวเนี่ย อ่า ตั้งแต่ที่กูฝึกแพรรี่มาเนี่ย กูสบายกันละ ติ้งตั้งเลยติ้งตั้งโอ้ไม่มีอะครับ <coughs> โอ้เฮ้ยเดี๋ยว ใน trailer มันขี่ม้านะ โอ้ที่นี่มัน เอา frame rate ตก กลับไปซะ กลับไป อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาใกล้ ความบ้าคลั่งเป็นด้าคลั่งเป็นด้าคลั่ง ใครครับเนี่ย ยินดีต้อนรับแขกผู้ไม่ได้รับเชิญโอ้โห ได้โปรดฟังคำเตือนของท่าน มิลมิล่านายว่าอย่าได้อยากย่ำกล้าวเข้าใกล้ความบ้าคลั่ง มาดีมาดีมาดี เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โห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 เจาะเจาะ เอาดิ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  เอาดิ เอาดิเออ เอาดิเออเออเอาดิ เฮ้ยกูเดี๋ยวเอาดิ โอ้โห โอ้โหแพรรี่นะครับ โอ้โหแพรรี่นะครับ โอ้โห ผมแพรรี่แล้วนะครับ ลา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  อ้าว แพรรี่อะครับ โอ้ เอาใครครับน่ะ เมื่อกี้มันเล่นอะไรกูนะ กูให้ของขวัญ
เจ็บใจคนรัก
เฮ้ย หลอกแม่ง มาแล้วถึงให้กูลงกันล่างทำไม อ๋อ เอ้าแล้วคนเป็นอะไรตายอ่ะ มึงดูกูนี่เออเห็นไหม โดดได้เป็นดีๆหน่อยดีพวกเอง เออ โอ้ยอ้วนนี่อ้วนนี่รอกูอยู่เลย เดี๋ยวเดี๋ยว กูเล่นให้หนักก่อนละ
Just graduated fresh on.
โอ้โห โอ้โห อืม ลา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  ไป เดี๋ยว โอ้โห มันมีตัวข้างล่างด้วยเว้ย เอ้า แล้วกูจะอ๋อมันมีที่มันปิดอยู่ ขอโทษครับ เอาไง มึงจะเอาไง อ่ะ กูทุบมึงอ่ะ ทุบมึงตาย เดี๋ยวไม่รอด ให้สู้กับบอสเถอะ ตรงนี้แหละกูเดาว่าน่าจะคนคนได้ปะ ตรงนี้เยอะคนได้ปะ อ่าโอ้โหมันพร้อมช่วยกูเลย เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน แต่ว่านี่ศึกหนักว่ะ สวัสดีครับ เฮ้ย โอ้โห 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 แรงมากเลย มึงตีแรงมากเลยลุง เอาก็นั่นกัสสินะชิบหายป๊อเหรอ อะไรอะ ควรพอได้แล้วมิใช่หรือ อะไรอะ โอ้โห แล้วมันจะ โอ้โห อือหือ อือหือ โอ้โห โอ้
I ask you forgive
โหยกโทษให้ข้าด้วย นานายา
dearest Nanaya.
โอ้โห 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 ถ่ายแล้ว โอ้โห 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 ภาพหาดูยากมากเลย โอ้โห อือหือ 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 ผู้มองเอ๋ย มาดูเฮียอะไรเนี่ย โอ้โห กูเจอคนแก้ผ้าแล้ว กูเกลียดมากเลยคนแก้ผ้าน่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงแก้ผ้าเพราะว่า อันนี้ผู้ชายแก้ผ้า แล้ว เพลงก็หลอน ประสาทมันก็เฮี้ย โอ้โห ชูแขนให้กูดูด้วย โอ้โห โอ้ยโอ้ย โอ้โห อะไรมิก เออนั่นแหละมิก เยอะมาก โอ้โห โอ้โห มึงจะเก่าขนาดไหนฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห อยู่นี่ครับ ลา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  บอสแม่งออกสะเท่ ไอ้เหี้ย มึงโดน โอ้โห ดูด โดนตีเลือดออกไปแม่งครึ่งหนึ่งครึ่งครึ่งหกพันหกพัน โอ้สมควรแหละที่นี่จะโดน nerf แล้วเนี่ย ต้องรีบเล่นก่อนไม่งั้นแม่งน่าจะโดน nerf กว่านี้แหละ เขาเล่นแบบแพรลง parry กันนี่กูมีอันนี้นี่กูสบายใจกูเลยเนาะ ตั้งแต่ที่กูแพ้โอ้โหมึง มึง ไอ้ ทำไมกูน่าจะเอานี่ก่อนที่กูเจอเมดเมอร์วะ ทำไมวะ เออ ก็เจอครับเกม Elden Ring part นี้ที่ ดูทรงแม่งน่ากลัวนะ แต่เจอบอสแม่งตีตายตีตายได้เลยแค่ คือ เออ มีอะไรก็ใช้ไปก่อนนะ Mimic อะช่วยได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ very good ไม่ใช่เหรอครับบ๊ายบาย